ไปตัดมาวันนี้เราจะมาทำผักดองนะทุกคน อันนี้ไปตลาดได้มา2 กรัมในราคา 80 บาทนะจ๊ะ วิธีการทำเราล้างผักให้สะอาด แล้วก็ จริงๆจะต้องให้มันเหี่ยวกว่านี้นะเราต้องเอาไปตากแดดนะ แต่วันนี้ไม่มีแดด จะมาคั้นใส่เกลือก่อน ใส่เกลือก่อนนะคะ อันนี้ย่าใส่ทีหลังเด้อ ขยำเป็นคนที่ ไม่กล้าซื้อกินเด้อ ทำไม่ง่ายนะทุกคน ขยำให้น้ำเขียวๆมันออก แล้วเราก็จะเอาไปล้าง เธอกินไหม
ก็ทำเองกิน
ทุกทีที่ทำเธอกินไหม
กิน แต่กินไม่เยอะ
แต่เธอชอบเปรี้ยวๆแต่ฉันแบบชอบแบบว่าไม่ให้มันเปรี้ยวเยอะอ่ะฉันแบบว่า พอมันเปรี้ยวนิดนึงฉันเอาเข้าตู้เย็นอ่ะแต่บางคนเนี่ยที่เขาชอบเปรี้ยวๆมากๆคือเขาจะปล่อยให้มันเปรี้ยวมากเลย ค่อยเอาเข้าตู้เย็นอ่ะ ทำไม่ยากนะ แค่ขยำ ขยำ เดี๋ยวจะมีการร้องไห้เกิดขึ้นใช่ไหม รู้ไหมว่าทำอันนี้ทุกครั้งต้องร้องไห้
ทำไม แสบตา
ใช่ นี่ ทำไม่ยากนะทุกคน หลบแล้วนะคะ ใส่กะหล่ำโอ้ กะหล่ำไม่ขยำอะไรมากนะทุกคนเพราะว่าอะไร เดี๋ยวน้องจะช้ำไปเยอะ คนทำไม่แสบตา คนถ่ายแสบตาแล้วนะจ๊ะ เราเตือนแล้วว่าจะร้องไห้ เราจะเอาไปล้างนะล้างน้ำแล้วก็จะบีบน้ำเนี่ยเขียวๆเนี่ยออกเนี่ยล้างออก เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำนะจ๊ะ จะล้างน้ำออก ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำแล้วก็บีบ ล้างความเค็มของเกลือออก นี่กระปุกนี้เราจะหมักเด้อเราจะใส่น้ำซาวข้าวทีหลัง ล้างขึ้น ทำกินเองสบายใจ ล้างเสร็จแล้ว ก็แค่ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะทุกคนใส่เข้าไปเลย ข้าวเหนียวไม่ต้องใส่นะคะ น้ำซาวข้าวใส่ให้ท่วม แค่นี้จริงๆปิดฝา คืนหนึ่งอ่ะทานได้ถ้าคนที่ไม่ทานเปรี้ยวมากนะเราใส่น้ำไปท่วม